ฉันเนี่ยคือแฟนตัวยงของเธอเลยนะ Ron บางทีอาจจะเป็นคนแรกแล้วก็เพียงคนเดียว ฉันมาที่นี่เพื่อถามเธอว่าเธอจะมาเป็น boyfriend ของฉันไหม เพราะว่าฉันคิดว่าเธอเนี่ยโอ้ร้อนแรงจริงๆ โอ้พระเจ้าช่วย oh my god ทำไมตอนนี้ฉันไม่มีปืน ฉันต้องการปืนด่วน สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะวันนี้อยู่ในเกม Friday Night Funkin' กันนะครับสำหรับ mod ในวันนี้นะฮะมาเป็นอีกหนึ่ง mod ที่เอามา X กับเจ้า Ron อีกแล้วนะ ซึ่งสังเกตดีครับเขาเปลี่ยนจาก girlfriend เป็น Ron ในเวอร์ชันใส่ผมผู้หญิงนะฮะแต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ Ron ใส่วิกนะครับแต่ว่าเขามีชื่อว่าเมรี่นะฮะซึ่งเมรี่เนี่ยมันเป็น fangirl ของเจ้า Ron นั่นเองครับดูท่าทางเป็นแฟนคลับของ Ron ขนาดที่แบบหน้าตาก็เหมือน Ron แล้วก็ลงทุนใส่วิกผมสีเหลืองด้วยนะเอาว่ะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะซึ่งมันให้กลิ่นอายของ mod Sky เอามากๆนะฮะมีหลายๆคนเขาเอาไปเปรียบเทียบกันนะฮะว่าเอ้ยมันเหมือน Sky ของ Boyfriend เลยแต่ว่าอันนี้เป็น Sky ของ Ron แทนนะครับอ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับ mod นี้นะฮะถ้าทางจะกาวจะฮาเหมือนเดิมนะให้พี่เดาพี่ก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะครับมาถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมให้กำลังใจพี่ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตต่อไปนะครับมา She found your IP <laughs> ชื่อด่านนะฮะประมาณว่าเธอพบ IP ของเจ้าแล้วนะแล้วก็ตามมาถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฆ่าเจ้า Ron อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะมีทั้งหมด3เพลงนะครับไปดูกัน <laughs> แต่พี่ชอบความที่แบบคือด้านหลังมันไม่ใช่บ๊อบเลยแต่เอาแฟนของบ๊อบมาใส่แทนนะก็คือโอฟีบ๊อบใช่ไหมเอ๊ะ Oh my god Ron ในที่สุดฉันก็ได้เจอเธออันนี้เมรี่เขาพูดนะฮะฉันเนี่ยคือแฟนตัวยงของเธอเลยนะ Ron บางทีอาจจะเป็นคนแรกแล้วก็เพียงคนเดียว ฉันมาที่นี่เพื่อถามเธอว่าเธอจะมาเป็น boyfriend ของฉันไหมเพราะว่าฉันคิดว่าเธอเนี่ยโอ้ร้อนแรงจริงๆ โอ้พระเจ้าช่วย oh my god ทำไมตอนนี้ฉันไม่มีปืนฉันต้องการปืนด่วน <laughs> เธอเป็นใครกันเนี่ยฮะ ฉันคือเมรี พอดีฉันเจอ IP address ของเธอแล้วนะ หุบปากไปเลยนะ เฮ้ยจำได้นะ Ron มันไม่ชอบผู้หญิงใช่ไหมมันแบบประมาณว่า Ron จะ cool จะไม่ชอบผู้หญิงแล้วก็นี่อะไรเลข IP เหรอ
3, 2, 1, go!
เฮ้ย Sky ชัดๆน่ารัก เสียงนะน่ารักดี <laughs> ถ้า Ron อย่างแฮ ดูดิ แต่ทำไม Ron ถึงบาดเจ็บที่ตาพี่ไม่เข้าใจ อันนี้ใครรู้บอกพี่ด้วยนะฮะ มันต้องมีคอนเซปต์อะไรสักอย่างแน่ๆเลย มันถึงต้องเจ็บที่ลูกตาแบบนั้น มา เออได้อยู่ได้อยู่ น่ารักเนอะ เสียงเพลงของเจ้าเมรีก็น่ารักดีนะ จำได้ว่า มีส่งจูบด้วยแล้ว Ron ทำหน้าเหยง <laughs> อะไรกันนะเธอไม่ชอบผู้หญิงกันเหรอ อ่ะไม่อะ ทำไม เพราะว่าพวกผู้หญิงเนี่ยมันไม่สนุกแล้วก็ไม่ตลกเลย <laughs> แล้วก็ใส่หน้าอีโมจิแบบหน้าปกติหน้าธรรมชาติ ผู้หญิงมันตลกนะ ฉันสามารถบอกได้นะว่าเธอเนี่ยค่อนข้างเป็นคนขาดมุกตลกนะเธอเนี่ยไม่คูลเลยแล้วก็ไม่ตลกเลยเจ้าผู้หญิง
3, 2, 1, go!
ใส่ความกาวสุดๆเลยนะสังเกตดูดีๆนะเหมือนเจ้าเมรีหรือ Sky ของ Ron มันเป็นเฟส2ด้วยนะ น่าเศร้าน่าเศร้า แสดงว่าเดี๋ยวต้องมีเฟส3แน่นอน มา แปลกดี มา เฮ้ย <laughs> เพลงนี้มาจากไหน <laughs> เอามาผสมเฉย มา แล้วดูหน้าโอฟิบ๊อบมันมองเลย <laughs> มองประมาณว่าเจ้าตัวละครตัวนี้โผล่มาจากไหน ถ้าไอดอลหรือถ้ายืนเฉยๆเวลา Ron ไม่กดลูกศรก็แห่เดี๋ยวมันแยกขา เนี่ยดูดิ เงืบเงืบ เฮ้ยเฟส3 <laughs> ฉากด้านหลังไฟไหม้เอ้าน้องจับโฟโต้สีเหลืองเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเฉยเลยแบบประมาณว่าสี error ใช่ไหมเธอจะเดทกับฉันเธอจะต้องเดทกับฉัน ไม่ เธอจะต้องอยู่กับฉันตลอดชีวิต เลอใส่ <laughs> เจ้าผู้หญิงฉันก็ดูไม่ได้หล่ออะไรขนาดนั้นนะ มันไม่เกี่ยวกัน โอเค rap battle ถ้าเกิดเธอแพ้ เธอจะต้องปล่อยฉันไปแล้วก็ลืม IP address ของฉันซะ ฉันเนี่ยอาศัยอยู่ในกำแพงของเธอ What
3, 2, 1, go!
<laughs> น่ากลัว น้องเขาบินได้ด้วยนะดูดิ ฉายขึ้นไปข้างบนหน่อย เฮ้ยอย่างโหด เอ้ยมา โห อันนี้เขาเรียกว่า อย่าทำให้ผู้หญิงโกรธนะครับ <laughs> เออ อย่างเถื่อน แต่ก็คงคอนเซปต์นะ <laughs> เกม Friday Night Funkin' phase 3ส่วนใหญ่ชอบระเบิดพลังแล้วก็บินได้ มันเริ่มตั้งแต่ mod แม่ชีใช่ไหม เออ ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยมันดี โอ้ยากจังเมื่อกี้ เอ้ย <laughs> ช็อตเมื่อกี้น้องๆเห็นทันกันหรือเปล่าครับ <laughs> Ron สอยล่วงลงพื้น <laughs> อย่างแฮเลย Ron สอยล่วงลงพื้นเฉยเลยว่ะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราไปดูฉากตายกันนะครับแต่เดี๋ยวพี่ให้ไปดูที่หน้า free play ด้วยนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะครับมาไปดูกัน ใน free play มีทั้งหมด3อันนะเป็นไอคอนน่ารักเนอะอันแรกอ่ะอันที่2หน้าเริ่มบึ้งอันที่3นี่แปลงร่าง phase 3แล้วเป็นแบบโฟลเดอร์แบบ error นะฮะมาเดี๋ยวเราไปดูฉากตายของ Ron กันนะครับว่าเป็นยังไงกันนะฮะมา แต่พี่ว่าโอฟิบ๊อบหน้านี้นี่อย่างแฮเลย <laughs> จมูกสีฟ้าด้วย หัวร้อนหัวร้อนเห็นปะไฟลุกที่หัวเอื้อเอื้อเอื้อแอบ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอันนี้เจ๋งอะ อารมณ์แบบเหมือน mod Sonic XE นะที่มีโซนิกมาด้านหลัง Boyfriend ตอนตายอะฉากหนึ่งอะแต่ว่าอันนี้เปลี่ยนเป็น Ron แล้วด้านหลังนี่แบบเป็น fangirl เมรี่นะฮะมาเอาอะทำได้ดีมากๆเลยนะ <laughs> กด enter อ่ะเป็นอย่างนี้นะ โอเค เอาละครับขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการรับชมนะฮะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ mod VS กับ fangirl ของ Ron ที่ชื่อว่าเมรี่นะฮะก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะได้กลิ่นอายของ Sky ของ Boyfriend เลยแต่ว่าคราวนี้มันเป็นเหมือน Sky ของ Ron แทนนะฮะแล้วเนื้อเรื่องก็อย่างที่พี่คาดคิดเลยนะก็คือ Ron เนี่ยมันไม่ชอบผู้หญิงไงแต่ผู้หญิงมาชอบมันมันก็ประมาณว่าแบบแหมมันไม่ cool เลยนะอะไรอย่างงี้ ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการรับชมนะฮะอย่าลืมให้กำลังใจพี่ด้วยการกดไลค์กดแชร์กับคลิปด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ Happy New Year 2022 ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ